สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็นั่งขายปิ้งไก่แต่โชคดีน้อยหนึ่งมื้อนี้มีคนดังหรือว่าเน็ตไอดอลของลาวตั้งสองคนเพิ่นมาเยี่ยมยามเพิ่นมาอุดหนุนนะ ดอกแก้วกลางดงเพิ่นกับมื้อนี้เพิ่นมากินหยังก็ กินเฟอกับข้าวเปียกแล้วเพิ่นก็สิมาอุดหนุนปิ้งไก่ต่ออีกไปเบิ่งนำกันนะว่าเพิ่นเป็นไผเพิ่นกำลังกินหยังอยู่ข้างในเพราะว่าทำอิว่าสิเข้าอยู่อย่ารบกวนเพิ่นตอนนี้เพิ่นกินอยู่ก็เลยสิไปรบกวนนิดนึงตามภาษาแบบว่าซอกแซกซอกแซกกับคนดังหน่อยหนึ่งหันเจขาวเนาะ แซ่บบ่ลูก อยู่บ้านใดก่อ อูอยู่น้องโกมสาวน้องโกมสวยขนาดนี้เนาะอยู่แถวใดน้องโกมฮอดวัดและ
โอ้ยโรงเรียนเรียนประถม
โอ้เรียนประถมสื่ออย่างอันแนะนำตัวหน่อยหนึ่ง คุณนี่เด
ฟ้าใส
เป็นเป็นเอื้อน้องกันบ่หรือเป็นหมู่
เรียนนอกกัน
โอ้เฉพาะหน้าตาข่ายกันเนาะกินกันบ่ลงสวยทั้งคู่ <laughs> ขอบใจเด้อ เดี๋ยวสิพาขับไปเบิ่งเน็ตไอดอลที่เจ๊ขาวว่าเป็นไผ่เนาะ จ้าเอมาแล้วมาแล้วมาแล้วสายฝนคนสวยคนหล่อโอ้ขอโทษ
บอกแต่เมื่อวานนี้ว่าสิมากิน มาแวะกิน
เนาะถ้าถ้าอยู่ไหนเมื่อคืนในไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ยูทูบอยู่ แซบอยู่เป็นยังไงเมื่อย
แซ่บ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 ไปนอนห้องเลยล่ะ
เมื่อคืนในนอนเฮือนหล่าหรือนอนเฮือนอลิตาอ๋อ
เมื่อลา ตื่นเช้ามาแล้วก็พอดีเข้าไปเฮ็ดมัดแขนอย่างน้อยนึงแล้วก็พากันกินอันนั้นก่อน กินเบียร์น้อยนึงก็เลยออกมาสายแล้วไป
เบียร์ในหนึ่ง
ดงลิงไปหาหมู่ว่าซั่น
ไปหาหมู่ได้ข่าวว่าอยู่เห็นบอกว่าอาก้อยลงบอกว่าลิงมาเยี่ยมมาสิ
ใช่ค่ะ
เห็นอยู่สาวหล่าเป็นยังไง ได้ข่าวว่าผูกแขนแล้ว
โดยโดย
มันเรื่องจริงหรือเรื่องแท้แก้ข่าวมา
เรื่องจริงเหรอ
หืม
อันนี้เมื่อคืนนี้ก็ให้ให้เมื่อคืนนี้ตัดสินนะเพราะว่าเมื่อคืนเรานอนด้วยกันอุ้ย
เวลาเด้อ
สงสัย เบสซบอยู่ฝั่งนี้ฮะโบเมนบอหรือแมน
ก็เมื่อคืนที่นอนด้วยกันเนี่ย
อ้าว
แรงมาก
แรงเนาะ
นอนด้วยกันแต่ทำไมข้ามไปที่ฝั่งอื่น
<laughs> เพิ่นก็มาอุดหนุนเนาะ
เขาแบ่งกันนอนคนละคนละฝากฝากละสองคนตัวเองมันข้ามไปฝากเขาเจ้า
แม่นจะบอก
แรงมาก
ไม่ไม่มันมันมันหลงไง
แรงเนาะ มันหลงว่าจังไดเว้ามา
มันมันหลงขี่มาเป็นไอ้ฝนน่ะนะ
อ่าถ้าเป็นผู้อื่นฮะพุ่นก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันนะ
ก็เลยแบบ มันมืดนะเพื่อน
คนละคน
มืดกับเวลากอดเนาะฝนเนาะมันก็แตกต่าง ไปดงลิงเลยเจอหมู่หลายป่ะ
เออเจอมูหลายแห้ง
อืมหมู่ใต้สิเลนใส่เนาะคิดฮอดเบอร์เห็นแต่โดน
แล้วก็ไปวัดอันนั้นพร้อม
วัดมรดกกันยังเกาะอันฮอใต้ปิฎก
วัดอย่าง ฮะ แต่ปีดก
อืมคนหลายบ่
ก็
บร้ายไปเลย
ธรรมดาอยู่
คือบ่แหวดสุยแน่
นี่บอกไปอันนั้นผมพาไป
เราบอกโอ้ยอย่าว่านะ
เออไปยังหล่ะคือบอกในนั้นคือบอกพาไป
บอแบบว่า
มาทั้งที
เพื่อคนหาแบบอันคือแบบว่า
มื่อหนาก่อน มื่อหนาเพราะว่า
เว้า
มื่อหนายังสิมาแก้บะนี่เพราะว่าบะไว้หลายแห้ง
โอ้โหแสดงว่าต้องได้โชคไปละพันสองร้อยล้านหรือสองเตอร์
เออ เฮา เฮารู้แล้วว่าเฮาต้องได้มามาอันแก้บะเดี๋ยวเฮาเฮาเฮาบะไว้หลาย
อืม
ที่
ต้องได้มาอีกแหละ
เอาข้างๆนะไพ่ฮะ
ที่ไม่ได้
น้องว่าหรืออ้ายหรือเป็นอย่าง
มู่กัน
อาหมูคือเนมแบบนั้นฝน
ฮะ สอบผู้สาวให้แน่เด้อ
คือแฟนกันวะ
บ่
อ่าสอบผู้สาวให้แน่
อืม
น้องชายเป็นยังโสดอยู่
โสดเด้อ
โสดบ่อันนี้ก็โสดอยู่ในมือกล้องไง
วะ
เออก็โสดนะแต่เรื่องซิงกันอีกเรื่องหนึ่ง
โสด โสดและรวยมากเลย
ไม่รวยพอกินพอได้กินอยู
โสดแล้วรวยโสดแต่ไม่ซิง
่ แต่ไม่ซิง
โสดด้วยรวยด้วย
ไม่เหมือนสายฝนโสดสวยรวยมากแล้วก็เก่งด้วยเนาะ
โสดเลยฮะก็เอากันเมื่อวานเนี่ยอู้ตายเลย
ฮะ
เสียใจเลย
เสียใจมันไม่ได้ดังคิดหรือว่า
บอคือเขาอะยอมรับในในตัวตนเราอยู่แล้วว่าเราเป็นแนวนี้
โอ้แต่ต้นเนาะ แต่ต้นเนาะมื่อนี้
มา วัดอันมาเท่านั้นแหละปิดหาเดิมไปเล่นน้ำกัน
ฮะ
ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่ามาดีใจ
ได้ได้ได้ โทรบอกก่อนไม่
ใจ
ไม่
ลูกเคยไปย่ามไม่เท่าค่ะ
เออ
ตื่นเช้ามาแล้วก็เห็ดอันมาแต่หน้าแล้วก็ปิ้งปลาขอซองโต้แม่ไข่สุกให้ลูกเคยกินลูกเคย
ปิ้งปลาคอโซกิน
มา
ก็ขับรถไปซื้ออันเป๊ปซี่เขาเจ้าถามว่าจะมาใดว่าอันอยู่เพื่อนใครเขาเพิ่นตอบเขาเจ้าว่า
ว่า
มาฮะมาอยู่เพื่อนเมียข่อยเพิ่นว่า
เพิ่นว่าสบะอืมอิจฉาเนาะเขาใหม่ปั๊มมันกับแบบนี้แหละ
ว่ามันค่ะก็เลยโดดไปถือลงมาคนลุก
ลิงอุ้มมะพร้าวว่ะ
เอากันขังเลย
<laughs> เพิ่นกำลังกินอยู่เด้อจะให้เพิ่นกินรับทานก่อนรบกวนเพิ่น
ว่าไม่ให้เอาให้ค่อยน้อยๆเอาให้ค่อยหลาย
คันมาโอกาสหน้าแชทมาก่อนจะได้ปิดห้านหรือว่าให้คนมาเบิ่งแล้วสิไปนำ เมื่อคืนในคันเข่าสวรรค์ก็สิได้เข่านำอยู่เห็นนะ
มันดึกแล้วเมื่อคืนนี้
แม่น
รับอันเมื่อแน่นอน
ว่าสิพาเพิ่นมานอนอยู่อันนั้นบ้านผักโรงแรมบ่อยากให้นอนนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่มาเพิ่นก็อยากอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
บ่
เล่
ได้ยกกระสอบข้าวเลยนะ
นิลีสบะ
เก้ากระสอบ
กระสอบเข่ายกหรือยกกระสอบเข่า <laughs>
ดีได้เงินนั้นพอดีได้เงินขายข้าว
อ๋อ แล้วเพิ่นมาเพิ่นยังบ่พอเดี๋ยวเพิ่นมาอุดหนุนอีกเบิ่งในไก่นี่ ตัวจริงเพิ่นกันในตัวเป็นเป็นเป็น เอฟ ซี เพิ่นนำแล้วเพิ่นก็มาอุดหนุนนำ ต้องขายราคาพิเศษให้เพิ่นจากแสนห้าเหลือเพิ่นเหลือแสนหนึ่ง
เริ่มแล้วแหละ
เลิศเลยแหละ เนาะให้
มาแต่หนากับบริเห็นแล้ว
มัฒนา <laughs> ตัวห้านบ่อยู่บ่
บอกใครดู
ก็ซื้อสองตัวซอย กับผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะอุดหนุนในเด้อห้านปิ้งไก่เจ๊ขาวอยู่เซโนติดคิวโหลดโลก ท่านบอกว่ามาจากต้องใช้ฝนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์
จากตัวแสนเศร้าเหลือแสนหนึ่งจากตัวห้า
ถูกต้องถูกต้อง
จากตัวห้าแสนห้าเหลือแสนเศร้าเลยทุกคน
ได้ยินว่าพันธุ์ใช่
จะบอกแค่นั้นเพราะว่าจะต้องเขาหูว่าเขาซื้อกินนะเขาเป็นคนสวย ก็ได้แบบนั้นเนาะ
แถมเลย
แต่ผู้ทั้งหลังนี่นะก็โออยู่นะสเปคไปแล้วอวบอันอย่างนี้เนี่ยอวบอวบเนาะ
กอดดูกอดดูจังหวะ
ฮะ โอ้ยบอกว่าเนาะใส่ฝนตัวจริงเพิ่นนะนึกว่าเพิ่นสิตัวสูงสำคัญนะ
กอดกอดดูจังหวะ
ใจนั่นแหละ
เป็นอย่างแต่เพิ่นหล่อผู้แม่นเพิ่นสวย สวยและรวยมาก ในเน็ตไอดอลประเทศลาวมีคนเดียวนี่นะ
ตัวในราคาเรา
แสนสาวแสนสาว
นี่สองแสน
สวยและรวยมากเห็นบอกเบิ้งสักนี่เงินป้าพายุกันสิข่าวเดี๋ยวป้าไม่ยังนะฮะเบิ้งนี่นะพายุนี่นะกระโดดกระเทียบป้าโตเซโน โนเป็นแนวนี้ ข้าวมาฝนตกเป็นยังไงพี่น้อง โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่ะอะไรนะ
ไอ้ตั้งบ่ตั้งบ่ ตั้งเฮ็ดยูติ๊กต็อกบ่เลย
ตอกเออ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคน พายุที่เข้าอันเซโนแล้ว อยู่แล้ว ว่าจะ
มันก็จะขึ้นรถแล้วเพิ่นมาอุดหนุนแล้วก็เมาเป็นไก่ซอย สมสื่อสายฝนเลยเนาะมากับสายฝน
เราก็ ซื้อปิ้งไก่แล้วนะทุกคนเนาะกำลังจะอ่ากลับเกี้ยงแล้วป้าไปเรื่องว่าทุกคน พายุเข้าเซโนแล้ว บ๊ายบายเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะ
บ๊ายบายขอบใจเด้อโอกาสหน้าเจอกันบ๊ายบายฝนมา มากับฝนแท้ๆเบิ่งพายุกับข้าวเจ้าคุณกี่ปอกกี่พูดโอ้ย เป็นมากับสายฝนเจ้าเป็นไก่ดีแต่เป็นไก่ซิมอสแหละเนาะ
แม่น
มันลืมน้ำได้นี่ฮะ
แม่น
แม่นบ่
เพิ่นปบอนาพายุ
โป๊โป๊ผมคิดนี่ลมแห้งพายุเข้าแห้งแห้งเบิ่งเลย ขี้ฝุ่นทั้งนั้นผู้ใดไปเนาะ
แม่น ขี้ฝุ่นหลายแท้หลายว่า
กา ไปวัดจังไดก่อน
ขี้ฝุ่นหลาย
นะ ขี้ฝุ่นหลายเนาะ จังสี่จังใดเมื่อนี้ คนดังมาผัดดังกับผลกับแต่นั่นน้ำเนาะ แล้วหอดใจเลย เนาะ คลิปนี้กาสิขอจบเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องสิได้ไปเก็บห้านเก็บหยังจังได้ก็ขอมกขอบใจเด้อที่ขับมาบ่งมาส่งก็ขออวยพรให้สุขกายสบายใจเด้อปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม เนาะ
แม่น
ร่ำรวย คิดเงินได้เงินคิดทองก็ได้ทอง เนาะสบายดี บ๊ายบาย